สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Diana's Perfume World วันนี้นะคะ วันนี้ทุกๆคนเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่านะคะก็วันนี้ Diana เนี่ยมีแบรนด์นะคะของพี่พอนะคะ ช่อง Paul Selection ที่อยากจะมาพูดถึง เพราะว่า Diana ได้มีโอกาสได้ไปงาน ตัวล็อตนะคะ เป็นเหมือนตัวที่แบบว่าเป็นการทำเวิร์กช็อปอัลดีไฮด์นะคะของ แบรนด์บองชูเลอบองชูนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยก็ได้ดมนะคะ 3 กลิ่นของจากบ้านเลอบองชู ซึ่งเป็นตัวLibrary Collection Scent ก็มีออกมา 3 ตัวก็คือสีชมพู สีขาว แล้วก็สีฟ้านะคะ วันนั้นเนี่ยได้เรียนรู้อะไรมากมายจากพี่พอลเกี่ยวกับตัวโมเลกุลอัลดีไฮด์นะคะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็ได้ ดมตัวที่เป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็ตัวอัลดีไฮด์ต่างๆ ที่เราไม่เคยคิดเลยว่าอุ๊ยในกลิ่นนี้มันมีอัลดีไฮด์ด้วยหรอนะคะ แล้วก็ ความสำคัญของการค้นพบตัวโมเลกุลนี้ และการได้ใช้ ตัวโมเลกุลนี้ในน้ำหอมต่างๆนะคะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาพูดถึงตัวนี้เลยค่ะ ตัว Clear Water นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เป็นตัวสีฟ้าน้องสีฟ้าของจาก3กลิ่นแรกนะคะ เราไปดมแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วอยากจะบอกเลยเพื่อนๆ คือเป็นโทนแนวบลูสีฟ้าที่ไม่ได้เหมือนแบบคอนเซปต์ที่ปกติทุกๆคนคิดนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึกถึงกลิ่นที่เป็นโทนสีฟ้าอะเราก็ต้องนึกถึง aquatic นะคะ ความน้ำทะเล ความ ocean ความเค็ม ความคาว หรือเป็นมีความ citrus ถูกไหมคะ แต่ตัว blue ตัว Clear Water นะคะ น้อง blue ตัวนี้เนี่ย เป็นความคิดที่ค่อนข้างแปลกแนวที่พี่พอเนี่ยบอกว่าไม่ต้องการที่จะให้เป็นทั้งเค็มทั้งคาวหรือ citrus เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้ตัวเด่นของโมเลกุลอัลดีไฮด์นะคะเข้ามาผสมนะคะ บวกกับ มี jasmine gardenia cucumber clove แล้วก็ hyacinth นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ คือกล่องสวยมากค่ะทุกๆคน ลองดูกล่องนี้สิคะ มันแล้วขวดน่ะ คือแบบว่า กล่องเนี้ย เหมือนหนังสืออะค่ะ ที่แบบหนังสือที่แบบ เลิศมากที่เราไปยืมตามพวกแบบห้องสมุดหนังสือฝรั่งแบบว่าแพงๆ แล้ว box เขาเนี่ยคือเก็บเอาไว้รีไซเคิลแบบว่าทำอย่างอื่นได้มากมาย ส่วนตัวนี้เลยนะคะ ดูขวด ทุกคนสวยมากแล้วดู cap เป็นไม้อย่างดี ดูสิ แล้วเขาแน่นมากค่ะ ปิดแน่นจริงๆ แล้วดูแบบสเปรย์นะคะ เดี๋ยวจะสเปรย์ทุกคนดู หวังทุกคนจะเห็น ถ้าเราเข้ามาใกล้นิดหนึ่ง อึ๊บ สเปรย์เยอะดีมาก ปกตินะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าไดนาไม่ใช่แฟนที่ชอบสไตล์กลิ่น blue สไตล์นี้เลย แต่ พี่พอทำตัวนี้ออกมาได้ ดีสุดยอดจริงๆ ดมแวบแรกเลยนะคะ opening แรกเลยเนี่ย นึกถึงว่า กำลัง ว่ายน้ำ นะคะ อยู่ในสระว่ายน้ำที่มองออกไปเห็น horizon แล้วมีทะเล นะคะ เหมือนแบบว่าเราแบบอยู่ในสระว่ายน้ำแล้วก็มองออกไปขอบฟ้าเห็นทะเล เห็นปุยเมฆลอยอยู่ด้านบนนะคะ เป็นเมฆ เป็นท้องฟ้าสีฟ้าคราม เสร็จแล้วเนี่ยมี cocktail drink อยู่ค่ะ ที่ใส่เป็นตัว Hendricks นะคะ แล้วก็ตัว Hendricks เนี่ยเขาก็จะมีความแตงกวา มีกลิ่นแตงกวาอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ตัวมิ้นท์กับ ตัวแตงกวาลงไปอะค่ะ ผสมลงไปในค็อกเทล แล้วเป็นแบบตัวซ่าๆค็อกเทลแบบที่มันเป็นพวกโซดาซ่าๆนะคะ ผสมลงไป แล้วเราก็ดื่มจิบเข้าไปแล้วเรารู้สึกโอ้โหมันสดชื่น เหมือนเราอยู่ใน สระว่ายน้ำสีฟ้า มีทะเล มีท้องฟ้า มีแตงกวา มีความสดชื่น refreshing นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ typical blue scent จริงๆ ต้องบอกว่า พี่พอเท่านั้นถึงทำได้ที่จะออกมาได้เป็น blue scent ที่ค่อนข้าง unique แล้วก็ไม่เหมือนใครเลยได้แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอีก2กลิ่นเนี่ยตอนแรกนะคะ คิดว่าตัวเองคงจะเลือกตัวน้องสีชมพู เพราะว่าเป็นคนชอบแนวโทน floral แต่สรุป ตกหลุมรัก น้องสีฟ้านี่เลยค่ะ Clear Water วันนี้ก็เลยพยายามจะให้ matching กับเสื้อนิดหนึ่งค่ะ เพื่อให้มันเข้ากันกับธีมของน้องสีฟ้า ตัวนี้นะคะ ถามว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมไปทะเลได้ไหมได้นะคะ จะฉีดทุกวันก็ได้ไปออฟฟิศเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ตะโกนแล้วก็ไม่รบกวนคนอื่นด้วย แต่ว่ากลิ่นเนี้ยมีความเย็น มีฉีดแล้วให้ความสบายใจเย็นๆ เหมือนทำให้เราใจเย็นลง แล้วก็ทำให้เรา calm ทำให้เราเซนแบบว่าเหมือนสงบอะค่ะ เป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าดมแล้วแบบอารมณ์ดีเนาะใช้ได้ทุกวัน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ไม่ว่าใครอายุไหน ยังไงใช้ได้หมดค่ะ เนี่ยคือ cap เขาแบบดีมากแล้วก็แน่นมากเลยค่ะ แล้วก็ดีไซน์ของขวดก็เป็น timeless เก๋ elegant ด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยใน Facebook ของเลอบองชูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลอง test กลิ่นก่อนนะคะ ก็สามารถซื้อ Discovery Set ได้ทั้ง 3 กลิ่น ภายใน Facebook ของ Les Bonjours นะคะ เดี๋ยวยังไงไดน่าจะลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ทุกคนได้ลองไปดูกัน แต่ตัวนี้เลยค่ะ แนะนำมากๆ ชอบมากตัวนี้ค่ะ พี่พอทำได้ดีมากๆ จริงๆ ต้องขอบอกเลยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอมารีวิวคลิปเล็กๆของบ้านเลอบองชูน้อง Clear Water สีฟ้า ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาใช้เวลาดีๆอยู่ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเตือน เพื่อคลิปถัดมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย